ประวัติและความหมายคาถาปัจเจกพระพุทธเจ้า ในปีพุทธศักราช สองสี่เจ็ดสอง หลวงพ่อปานวัดบางนมโค เดินทางจากอยุธยาไปทั่วทุกภูมิภาคของสยามประเทศ เมื่อไปถึงจังหวัดนครศรีธรรมราช ในเย็นวันที่ไปถึงนั่นเอง ขณะที่หลวงพ่อเข้าห้องจำวัดพักผ่อน ได้มีผู้สูงอายุท่านหนึ่ง รูปร่างเพรียว ท่าทางสง่า ผิวขาว ถือไม้เท้าเลี่ยมทอง เดินมาหาพระอุปถากแล้วถามว่าหลวงพ่อตื่นแล้วหรือยัง ก็ได้ยินเสียงจากห้องว่าไม่หลับหรอกเสียงหลวงพ่อพูดออกมา แม้นอนคอยอยู่คิดว่าผิดนัดเสียแล้ว แล้วหลวงพ่อก็เดินออกมาจากห้องพัก เมื่อนั่งลงแล้วผู้เฒ่าผู้มาหาพูดว่าผมไม่ผิดนัดหรอกครับ ขณะที่ท่านทั้งสองพูดคุยกันอยู่นั้น สร้างความสงสัยให้แก่คณะที่ไปด้วยกันเป็นอันมาก เพราะไม่เคยเห็นว่าคนทั้งสองพบหน้ากันที่ไหนเลย ทำไมจึงพูดกันถึงเรื่องนัดหมาย หลวงพ่อได้พูดว่า ฉันได้พบกับโยมผู้เฒ่านี้ทางสมาธิ ตั้งแต่เดินทางถึงจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ และได้นัดหมายกันไว้ว่าจะมาพบกันที่นี่ แล้วหลวงพ่อก็พูดกับพ่อเฒ่านั้นว่า โยมมีของดีก็เอาของดีมาอวดพวกนี้หน่อยสิ ท่านผู้เฒ่าได้แนะนำตัว ท่านชื่อพึ่ง อายุ เก้าสิบเก้า ปี ท่านครูพึ่งเล่าประวัติพระคาถาเมื่อท่านอายุได้ประมาณ สี่สิบ ปี ได้มีพระธุดงค์เดินทางมาปักกลดเพียงรูปเดียว ท่านเห็นพระรูปนั้นแล้วรู้สึกเลื่อมใสมาก จึงได้ทำบุญบำเพ็ญกุศลกับท่าน และปฏิบัติต่อท่านอย่างดีเท่าที่จะทำได้ ก่อนกลับท่านได้สอนกรรมฐานและได้มอบพระคาถาพระปัจเจกพระพุทธเจ้าบทนี้ให้ พร้อมทั้งอธิบายวิธีปฏิบัติ ถ้าปฏิบัติเป็นกรรมฐานทำให้ถึงฌานแล้วจะร่ำรวยเป็นเศรษฐี เงินทองจะหลั่งไหลมาเอง ท่านว่าทำเพียงเท่านี้ก็พอเลี้ยงตัวรอด เงินทองของใช้ไม่ขาดมือ พระคาถาบทนี้ของพระปัจเจกพระพุทธเจ้า ผู้เฒ่าพูดจบก็ได้มอบพระคาถาให้หลวงพ่อปานเรียน แล้วบอกว่าได้โปรดอย่าปิดบังพระคาถาบทนี้เลย ขอได้กรุณาแจกเป็นธรรมทานด้วย หลวงพ่อถามว่าท่านอาจารย์ทำนานไหมจึงจะรู้ผล อาจารย์ตอบว่าไม่นานครับ ประมาณเดือนแรกผ่านไปก็เริ่มรู้ผล ผลในระยะแรกให้ผลในเรื่องการกินก่อน คือมีของกินเหลือเฟือไม่อดอยากในระยะหนึ่งปีผ่านไป เรื่องการเงินเริ่มดีขึ้น เงินในที่เก็บเริ่มเกินบัญชี ไม่ว่าจะทำอะไรเป็นเงินเป็นทองไปหมด หลวงพ่อได้ถามว่าท่านอาจารย์ทำอย่างไร อาจารย์ตอบว่าผมทำเป็นกรรมฐานเลยครับ ทำจนสว่าง หลับตาลงแล้วเกิดความสว่างขึ้น ได้เห็นพระพุทธรูปบ้าง พระสงฆ์บ้าง แล้วเริ่มเห็นเงิน คราวแรกๆเป็นจำนวนน้อยๆ ต่อมาก็เห็นเป็นจำนวนมากตามลำดับถึงกองใหญ่ หลวงพ่อถามว่ามีเคล็ดลับอะไรบ้างในการนำของเข้าออกและการเก็บเงินใช้เงิน อาจารย์ตอบว่ามีครับ ผมทำน้ำมนต์ด้วยพระคาถาบทนี้ เมื่อนำข้าวของเข้าบ้าน ผมเอาใบพลูสามใบจุ่มน้ำมนต์พรมของนั้นสามหนพร้อมท่องคาถา เมื่อนำเงินเข้าเก็บและนำเงินออกใช้ ให้ท่องพระคาถานี้ทุกครั้งตามจำนวนที่สวดบูชาพระ เช่น ปกติสวดเจ็ดจบ เมื่อนำเงินเข้าเก็บก็ว่าพระคาถานี้เจ็ดจบ ก่อนนำออกใช้ก็ว่าเจ็ดจบ ให้จับเงินแล้วว่าพระคาถาครบจำนวนจึงนำเงินออกมานับนอกที่เก็บ อานิสงส์พระคาถาให้ผลในเรื่องความเป็นอยู่อย่างมีความสุขสบาย เงินทองเหลือใช้สอย ของที่ต้องการปริมาณก็เพิ่มขึ้น ของกินของใช้ก็ไม่สิ้นเปลือง คาถานี้เป็นมนต์แห่งการดึงดูดโชคลาภและความสำเร็จ โดยเชื่อว่าเมื่อสวดด้วยใจศรัทธาและจิตตั้งมั่นในความดี รักษาศีล ที่สำคัญห้ามเบียดเบียนทรัพย์ของผู้อื่นโดยมิชอบ และห้ามยุ่งเกี่ยวกับของมึนเมา หมั่นสร้างกุศลทำบุญใส่บาตร จะช่วยเป็นการเปิดช่องทางแห่งบุญบารมีเก่าให้ส่งผลเร็วขึ้น เปลี่ยนพลังใจเป็นพลังดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ทั้งเงินทองโอกาสและความสงบภายในใจ คาถานี้เผยแพร่โดยหลวงพ่อปานวัดบางนมโค ซึ่งต่อมาได้มารวมอยู่ในบทสวดพระคาถาเงินล้านโดยหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุง ซึ่งเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อปาน ความหมายพระคาถาพุทธมะอะอุเป็นคาถาศักดิ์สิทธิ์ เป็นการแสดงความเคารพต่อพระพุทธเจ้า พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ซึ่งหมายถึงพระรัตนตรัย ช่วยให้ผู้ปฏิบัติมีความเจริญรุ่งเรือง มีโชคลาภมหาเสน่ห์ และแคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายต่างๆ นะโมพุทธายะ การนอบน้อมต่อพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์ วิระทโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทธิโย พุทธัสสะมานีมามะ พุทธัสสะสวาโหม ขออานุภาพแห่งพระปัจเจกพระพุทธเจ้า โปรดนำพาความสำเร็จ ความมั่งคั่ง ความสุข ความเจริญ หลั่งไหลมาสู่ชีวิตนี้ของข้าพเจ้า ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธคุณ เมื่อสวดด้วยใจสงบจะเป็นการเปิดช่องแห่งบุญ ดึงดูดความดี ความโชคดี และความมั่งคั่งให้เข้ามาในชีวิต โดยเฉพาะในยามที่ชีวิตตกต่ำหรือมีอุปสรรคทางการเงิน บทสวดนี้จะช่วยเสริมพลังใจให้เกิดสติ ความเชื่อมั่น และแรงขับเคลื่อนในการเปลี่ยนชีวิตให้ดีขึ้น บทสวดพระปัจเจกพระพุทธเจ้า พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทะโยวิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทธิโย พุทธัสสะมานีมามะ พุทธัสสะสวาโหม ในการสวดควรสวดอย่างน้อยสามจบขึ้นไปเพื่อเป็นสิริมงคล